สวัสดีครับผมกลับมาพบกับโอ๊ต Ultimate อีกครั้งในคลิปนี้นะครับ โดยในวันนี้นะครับผมมากับรถ Jaguar สีดำคันนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหรูมากๆนะครับ และในคันนี้นะครับทางปัญหาที่เจ้าของรถได้แจ้งของเราไว้นะครับ ปัญหาอย่างแรกเลยนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของการกันความร้อนครับ ซึ่งตัวฟิล์มเนี่ยการกันความร้อนเนี่ยครับก็เสื่อมลงตามอายุการใช้งานนะครับ และปัญหาถัดมานะครับคือปัญหาสำคัญของฟิล์มตัวเดิมที่เขาติดมานะครับ นั่นก็คือมีปัญหาในเรื่องของสนิมที่เกิดขึ้นบนตัวฟิล์มนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในฟิล์มชนิดก่อนๆนะครับจะมีปัญหาในเรื่องของพวกนี้เยอะพอสมควรนะครับ เพราะตัวฟิล์มเนี่ยจะผสมตัวปรอทไว้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจุดที่ผมพูดถึงเนี่ยจะเป็นยังไงและทาง Ultimate Film ได้เปลี่ยนฟิล์มตัวใหม่เข้าไปให้จะเป็นอย่างไรบ้าง ไปติดตามชมในคลิปนี้ครับ และนี่ก็คือฟิล์มที่ผสมปรอทหรือไอโลหะนะครับ เราจะสังเกตได้เลยครับว่าบนตัวฟิล์มเนี่ยจะมีลายหรือการเปลี่ยนแปลงสีบนตัวฟิล์มที่เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ และใน Jaguar คันนี้นะครับจะติดฟิล์มในรุ่น ยู วี สี่ร้อย โดยรอบคันนะครับจะใช้ฟิล์มในความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนบานหน้านะครับจะเลือกใช้ฟิล์มใส ซึ่งฟิล์มใสในซีรีส์ ยู วี สี่ร้อย นี้นะครับจะเป็นฟิล์มใสตัวท็อปที่สามารถกันรังสี ไอ อาร์ ได้สูงสุดที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และในเรื่องของการกันรังสี ยู วี นะครับไม่ว่าจะเป็นรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ยู วี สี่ร้อย ซึ่งมาในช่วง สี่ร้อย นาโนเมตรนี่นะครับจะสามารถกันได้สูงสุด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับ เราจึงมั่นใจได้เลยครับว่าจะหมดปัญหาในเรื่องของความร้อนและ ยู วี ต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุของมะเร็งผิวหนัง ฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะครับ Ultimate Film ครับ กันร้อนเย็นเร็ว เอาละครับท่านผู้ชมถ้าใครที่ดูคลิปนี้นะครับ แล้วสนใจฟิล์มเซรามิกจากทาง Ultimate แบบนี้นะครับ ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และในคลิปหน้านะครับ ผมจะพาไปรีวิวรถคันไหนรุ่นใดอีก ติดตามชมทางเพจ Ultimate ครับ